ฉันกินอันนี้ดีกว่างำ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 ไม่กิน เจ็บหน้าเลย ถ้าวันหนึ่งพี่วีต้องไปจากที่นี่พี่วีจะเอาอะไรไปด้วย
แพรไง
ถ้าเป็นแพรแพรจะเอาทั้งตุ๊กตาและพี่วีไปจากนี่ด้วยกัน
มึงดูดิ มึงปล่อยไปแบบนี้ไงวะ
คุณผู้ชมคะล่าสุดค่ะได้มีการแชร์รูปภาพงานศพในตระกูลอัครไพศาลสกุลค่ะทั้งใน Facebook และใน Twitter เป็นหมื่นๆแชร์เลยนะคะมีหลายคนค่ะได้ตั้งคำถามว่าเป็นงานศพของใครเกี่ยวข้องยังไงและทำไมต้องแอบจัดกันเงียบๆค่ะ
ผมว่าเราจัดแถลงข่าวให้เหมือนกับเป็นงานศพของญาติห่างๆดีไหมครับ
ป้าว่าทำอย่างนั้นเนี่ย มันอาจจะยิ่งมีคนสงสัยเพิ่ม ครอบครัวของเราเนี่ยทำอะไรก็เป็นข่าวไปหมด ต้องระวังตัวให้มากๆ
ป๋าครับ แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย พวกมันก็ขุดเรื่องอื่นเพิ่มไปอยู่ดีอ่ะ
วี แกไปตามสืบมาให้ได้ ว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวนี้ออกไป